สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทิดเอส Channel นะครับผมวันนี้มากับแฟนอีกแล้วสองคนพาพี่พาน้อง นี่ครับมากิน
สามคนสามคนกับคนน้อย
อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง อยู่ผลมุมผลนี่ครับ ซอยจุมื้อนี้ซอยจุ ตับหวานๆเนาะ นี่เอา บ่เว้าหลายใหญ่ห่างนะพี่น้องเนาะจัดมันหลุดตัวเฮา เอาตอนหนาป่ะ
ไอ้แม่เนาะ พอดีแซ่บบางๆอะ
เอานี่ จัดเลย จัดเลยครับมื้อนี้อยู่ทงไฮ่ทงนาครับ อยู่ทงไฮ่ทงนาต้นเขางามๆ นี่ครับพี่น้องครับ เอาตับบ่ เดี๋ยวซอยนี่ครับ
อืม
กินกันเลยกินเลย ตับครับนี่ครับโอ้เสียงดังบ่พี่น้อง ลมบ่
ลม ลมแห้ง ของยังไงตุยกันนะ
เอาให้ตุ้ยน้ำนะ นี่ครับมา จำเจียวกัน
เดี๋ยวขม
ผมไปบ่เลี้ยงเลย ไปเลยไปเลย ตับกับเนื้อ คุยเจียว
เอาบานบ่
นี่ของพ่อ ของ ใส่ข้ามเขา ตับพร้อมเนื้อพร้อม คุยเนาะ
อืม อืม
<laughs> เดี๋ยวครับ
หวานตับหวาน
ตับดู เนื้อ หั่นเนื้อแซ่บๆ ลืมเอาอันนี้ออกกัน เอา เราเอ็นมาออกกัน เอาบาดเนี่ย แต่บอกว่ามันซาชิมิ บอกแล้วให้เชฟญี่ปุ่นมาเฮ็ด ซอยจุ
แซ่บตับตับหวาน
ของเขาอยู่ โอ้ มาทานเลยเมียข่อยนะ ครับ
ครับ
แบบเจ้าเนาะ เจ้าก็ครับ เลยจับเอาเลย
หวานอีหลี
ฮะ โอ้ลมนะพี่น้องเด้อ
ลมแฮง บรรยากาศดีดี
บรรยากาศดีอยู่ตรงไร่ตรงนา
คนสิมา
ฮะ
คนสิมา
จันทบุรีฝนหนักเลยเขาว่า แถวมะขามแถวนี้น้ำหลากแล้ว ตอนนี้แม่น้ำจันทร์กับคุณเหรอ มันไหลลงทะเลเนาะ บ้านน้องฝนตกบ่พี่น้อง ตอนนี้ไหม จันทบุรีตกดีอยู่ช่วงนี้
ขนม
โอ้
แบบเฮ้ย มีอะไรหาด มีอะไรหาด
เดี๋ยวกินตับเบิดก่อนข่อยแล้ว พิษกันได้เจ้า ห่วย ของแสบไปกินเอากินเอาเว้ย
ถ้าเขียวคุ้มกันเตะไว้ก่อน ก็กินเฮาฝนสิมา ฝนก็สิไล่ดาก ผัวกับเมียก็แซ่บแข่งกันบัด
ตับกับเนื้อ นี่ครับพี่น้องครับ
ค่ะ ยำบักแดกเด้อ
พี่น้อง เนื้อมันนุ่มอยู่
ตับตอนสุดท้าย ขอ ตอนสุดท้าย
<coughs> โอ้หมาดข้อไว้ก็บ่ฟังเว้ย ตับนี่ หมาดข้อไว้อย่างดี
ไม่รู้เรื่องแซ่บ
แซ่บเลย
กินว่ามันฉลองว่ามันถูกเลขถูกเลขคือ งั้นถูกเลขแค่ไหน กินมาเลย
ฝากกิน กินกันนะ
คนยิ้มเนาะ กินมันยังหลายไหม
กินไปกินไปเรื่อยๆเป็นหมู่กัน พี่น้องมึงอยู่นะ
เพิ่งอิ่มอกอิ่มใจเนาะถือเลข
เดี๋ยวได้กินต่ออีกนะ
เรียกเท่าไหร่จ้ะ ถือเลขอีกมาแรกยังกินอีกเหรอ
โอ้พี่น้อง ตอน4 คูณ 4เลย เบิดเดี๋ยวเดี๋ยวแต่เอ็นมันเด่น
นะครับก็ต่อ
พี่แต่เอ็นมัน เดี๋ยวแต่เอ็นมันหรอ เดี๋ยวข้ามกันพี่น้องครับ
ที่ปสเนี่ย นะ
หอมกินเลย อิ่มเหรอเนี่ย ทั้งลูกสาว ฮะ
เนาะ
ไปตอนเนาะเฮาเนาะ ทำนั่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะจังได้กับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อทิดเอส Channel นะครับ
ซอยจุอยู่ทงอยู่ทา
ครับผมนี่มาซอยจุเบิดละอันนี้เหลือแต่เอ็นมันแล้ว เหลือเป็นเศษเอ็นมัน
แซ่บคักกินเจงผัวกับเมีย
อ่ะเดี๋ยวหยุดตอนนึง จังได้ก็ สวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ
จ้า
โชคดีมีความสุขครับผมสุขทุกคน